รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือเอ็กโกกรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Energy Time นะคะ ในวันอังคารที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2567 อยู่ดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ เข้ามากันหรือยังคะ มาอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ วันนี้ นี่ก็เดือนเมษายนแล้วเนาะ อีกไม่กี่วันนะคะ ก็เริ่มเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะ บางพื้นที่อาจจะมีการเล่นน้ำสงกรานต์กันแล้วก็ได้ ก็ถ้าบ้านไหนที่ไหนนะคะ มีการเล่นน้ำสงกรานต์กันแล้วก็มาพูดคุยกันบ้างก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้คือร้อนมากๆเลยนะคะ อยากจะเล่นน้ำสงกรานต์แล้ว แต่ว่ากรุงเทพมหานครก็เริ่มวันที่ 13 เมษายนนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาค่ะ สวัสดีคุณสุจิตาซูค่ะ สวัสดีคุณวรเมธยอดเพชรนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณดลดีด้วยนะคะ ติดภารกิจด้านนอกเนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ มาช่วยกันนะ มาคุยกันดีกว่าเป็นเพื่อนกันนะคะ มาเริ่มกันที่ข่าวพลังงานของเราเลยดีกว่านะคะ ก็มีรายงานข่าวจากรัฐสภานะคะ เพราะว่าเขามีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะ และคุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยก็ได้เข้าที่ประชุมนะคะ แล้วก็ได้มีการชี้แจงต่อที่ประชุมสภานะคะ เกี่ยวกับปัญหาการลดค่าครองชีพของประชาชนในด้านของพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นด้านไฟฟ้าหรือว่าน้ำมันนะคะ โดยคุณพิรพันธ์เนี่ยบอกว่า ระบบที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยคือเป็นมานานและมีมานานแล้วนะคะ ซึ่งในส่วนตัวท่านเนี่ยก็ยังคงมีความไม่พอใจนะในหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็ยังคงหาคำตอบไม่ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยที่ท่านกำลังแก้ไขปัญหาหรือว่าพยายามหาวิธีอยู่เนี่ยก็เพื่อช่วยเหลือประชาชนให้ยั่งยืนกว่าเดิมในระยะยาวนะคะ โดยเรื่องของค่าไฟฟ้าเนี่ยยังคงเอาไว้ที่ 4 บาท 18 สตางค์ต่อหน่วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกลุ่มเปราะบางเนี่ยมีการตรึงเอาไว้ที่ 3 บาท 99 สตางค์ต่อหน่วยนะคะ แต่ว่าเรื่องที่เป็นปัญหาจริงๆสำหรับท่านเนี่ยก็คือเรื่องของราคาน้ำมัน เพราะว่ารัฐบาลเองเนี่ยก็พยายามที่จะมีการตรึงราคาน้ำมันดีเซลเอาไว้ที่ 30 บาทต่อลิตรนะคะ โดยใช้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนี่แหละเข้ามาบริหารเข้ามารักษาระดับราคาน้ำมันตั้งแต่ปี 2516 แล้วก็รวมถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นเวลามากกว่า 51 ปีแล้วนะคะ ซึ่งท่านบอกว่าในส่วนตัวของท่านเนี่ยไม่เห็นด้วยนะที่มีการเอาเงินไปรักษาระดับราคาน้ำมัน ดังนั้นเนี่ยท่านก็เลยบอกว่าได้มอบหมายให้กระทรวงพลังงานค่ะ พิจารณาศึกษาแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขปัญหาตรงนี้อยู่นะคะ โดยโครงสร้างราคาน้ำมันเนี่ยถือว่าส่วนหนึ่งเนี่ยจะประกอบไปด้วยต้นทุนน้ำมัน ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยท่านบอกว่าไม่เคยมีการเปิดเผยตัวเลขตรงนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นในสมัยของท่านเนี่ยก็เลยมีการทำตัวเลขตรงนี้ออกมา มีการออกประกาศกระทรวงเลยค่ะ บอกว่าตั้งแต่วันที่ 15 เมษายนนี้นะคะเนี่ยที่จะถึงอีกไม่กี่วันเนี้ยผู้ประกอบการน้ำมันนะคะ ต้องมีการแจ้งต้นทุนค่ะ ให้กับกระทรวงพลังงานรับทราบนะคะ ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่จะมีการแจ้งต้นทุนราคาน้ำมัน เมื่อทราบแล้วเนี่ยก็จะมีการปรับปรุงรูปแบบการทำงาน แล้วก็โครงสร้างราคาน้ำมันเนี่ยได้ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งค่ะของโครงสร้างน้ำมันนะคะ ก็คือในเรื่องของภาษีน้ำมันที่มีมูลค่าสูงไม่ต่างจากกองต้นทุนน้ำมันนะคะ ตามโครงสร้างปัจจุบัน อย่างเช่น ปัจจุบันเนี่ยราคาน้ำมัน 40 บาทต่อลิตรนะคะ ภาษีน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ 20 บาทต่อลิตรแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาน้ำมันที่แพงขึ้นเนี่ยไม่ได้มาจากต้นทุนน้ำมันอย่างเดียว แต่ว่ามาจากภาษีส่วนต่างๆด้วย แล้วก็ยังมีเรื่องของราคาพืชเศรษฐกิจด้วยนะคะ ที่นำมาผสมเป็นน้ำมันชีวภาพ ไม่ว่าจะเป็นปาล์มน้ำมันหรือว่าอ้อยนะคะ แล้วก็น้ำมันมันสำปะหลังด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ราคาพืชผลทางเกษตรเนี่ยถ้ามีราคาสูงขึ้นเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยก็ต้องสูงขึ้นไปด้วย แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยราคาปรับตัวสูงขึ้นมากกว่าราคาน้ำมันแล้ว เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าถ้าเราเอาพืชผลทางการเกษตรเนี่ยมีส่วนผสมที่มีราคาแพงมาผสม แน่นอนว่าราคาน้ำมันเนี่ยก็สูงไปด้วย เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าเป็นอีกปัญหาหนึ่งนะคะที่ต้องแก้ไขเรื่องนี้ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมันนะคะ ทางกระทรวงการคลังเนี่ยอันเนี้ยเป็นคนจัดเก็บ แต่ว่าความรับผิดชอบดูแลด้านราคาเนี่ยอยู่ที่กระทรวงพลังงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปคุยกับทางกระทรวงการคลังด้วย แล้วก็อีกเรื่องนึงท่านบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกเนี่ยก็คือทางคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่ากบน.นะคะ จะมีอำนาจในการที่กำหนดเพดานราคาจัดเก็บนะคะ แต่ว่าขณะนี้ท่านก็บอกว่าอำนาจตรงนี้หายไปไหน ดังนั้นเนี่ยอาจต้องมีการแก้ไขตรงนี้หรือเปล่า เพื่อให้กระทรวงพลังงานเนี่ยมีอำนาจในการที่จะไปกำหนดเพดานภาษีการจัดเก็บภาษีน้ำมัน แต่ว่าถ้าหากว่ากระทรวงพลังงานเนี่ยมีอำนาจกำหนดเพดานภาษีเองได้แล้วเนี่ยก็ตรงนี้แหละจะช่วยเพิ่มกลไกการบริหารจัดการราคาน้ำมัน นอกเหนือจากการให้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยไปอุดหนุนราคาได้อย่างเดียวนะคะ ก็จะมีเครื่องมือมากขึ้นนั่นเองนะคะ สวัสดีคุณนุ้ยพิษโลกค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาให้กำลังใจกันเนาะ เพราะว่าวันนี้อยู่คนเดียว แต่ว่าถ้ากลัวเหงาก็มาพูดคุยกัน วันนี้อากาศของทาง ท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างคะ อากาศร้อนไหม คือต้องบอกเลยว่ากรุงเทพเนี่ย โอ้โห อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ ไปดูกันที่ในส่วนของทางคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือว่ากบง.กันบ้างนะคะ ก็ทางกบง.เองเนี่ยก็มีมตินะคะ เห็นชอบให้คงราคาขายปลีก LPG ค่ะ เอาไว้ที่ 423 บาทต่อถังขนาด 15 กิโลกรัมนะคะ ต่อไปอีก 3 เดือนค่ะ ตั้งแต่เดือนเมษายนนี้นะคะ ไปจนถึงเดือนมิถุนายนค่ะ ซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยทางกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ก็มีการชดเชยราคา LPG เอาไว้ที่5บาท53 ตังค์ต่อกิโลกรัมนะคะ หรือว่าถ้าถัง 15 กิโลกรัมเนาะก็มีการชดเชยอยู่ที่ 82 บาท 95 สตางค์ค่ะ ทำให้ราคาขายอยู่ที่ 25 บาท 87 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะ หรือว่าถ้าถัง 15 กิโลกรัมเนี่ยราคาขายจะอยู่ที่ 423 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าไม่มีการชดเชยจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ราคา LPG เนี่ยจะอยู่ที่ 471 บาทต่อถัง 15 กิโลกรัมเลยทีเดียวนะคะ ก็หลายบาทอยู่นะคะ เกือบ 50 บาทเนาะ โดยสถานะของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ปัจจุบันนะวันที่ 31 มีนาคมนะคะ ติดลบรวมอยู่ที่ 99,821 ล้านบาทแล้วค่ะ แบ่งเป็นบัญชีน้ำมันติดลบอยู่ที่ 52,729 ล้านบาท บัญชีก๊าซ LPG นะคะ ติดลบ 47,092 ล้านบาทค่ะ ซึ่งถือว่าใกล้จะชนเพดานกรอบวงเงินชดเชยน้ำมันของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่ 48,000 ล้านบาทแล้วนะคะ แล้วก็ขณะนี้เราก็ไม่แน่ใจนะว่าทะลุ 100,000 ล้านบาทแล้วหรือยังนะคะ เพราะว่าตอนนั้นคือ 31 มีนาคม แต่วันนี้ก็มาหลายวันแล้วเนาะ ในขณะที่คุณวิศักดิ์วัฒนศัพท์นะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ หรือว่าสกนช.ค่ะ บอกว่าคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ มีมติปรับเพิ่มอัตราเงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงของในส่วนของดีเซลนะคะ 20 สตางค์ต่อลิตรค่ะ จาก 4 บาท 57 สตางค์ต่อลิตรนะคะ ก็จะเพิ่มเป็น 4 บาท 77 สตางค์ต่อลิตรค่ะ ก็จะทำให้ราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลนะคะ ปรับขึ้น 50 สตางค์ต่อลิตร เป็น 30 บาท 44 สตางค์ต่อลิตรนะคะก็มีผลไปแล้วตั้งแต่วันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมาก็สาเหตุที่ปรับขึ้นเนี่ยเพราะว่าสถานการณ์ราคาน้ำมันดีเซลตลาดโลกนะคะยังคงอยู่ระดับสูงจากสถานการณ์ความไม่สงบของรัสเซียแล้วก็ยูเครนค่ะแล้วก็ยังมีสงครามในตะวันออกกลางด้วยนะคะก็แน่นอนว่าเรื่องของปัจจัยเหล่านี้ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยสูงขึ้นและสุดท้ายเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อสภาพคล่องของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะคะการปรับเพิ่มเงินเข้ากองทุนครั้งนี้ค่ะก็จะทำให้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะมีสภาพคล่องดีขึ้นเล็กน้อยนะคะโดยสถานะของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้เนาะว่าติดลบอยู่ 99,000 ล้านบาทแล้วนะคะส่วนเรื่องของการปรับราคาน้ำมันดีเซลนะคะก็จะมีการพิจารณาตามความเหมาะสมของช่วงเวลาโดยจะไม่ให้กระทบต่อค่าครองชีพของประชาชนแล้วก็ค่าราคาสินค้าต่างๆมากนักนะคะก็ต้องรอติดตามดูนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณจิตตาค่ะสวัสดีคุณแม่ลูกเจซีนะคะจริงค่ะอากาศร้อนมากๆเลยนะคะก็ทำให้เกิดพีคขึ้นเรื่อยๆเลยทีเดียวนะคะ ในขณะที่คุณพรชัยจิรกุลไพศาลนะคะผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์ของสกนช.นะคะบอกว่าทางกบน.เนี่ยก็มีมติให้สามารถปรับขึ้นราคาน้ำมันดีเซลได้มากกว่า 30 บาทต่อลิตรนะคะจากสภาพของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่ติดลบเกือบ 100,000 ล้านบาทแล้วตอนนี้นะคะโดยกบน.เนี่ยก็ได้มีการปรับกลไกการดูแลโดยจะมีการรายงานข้อมูลน้ำมันค่าการตลาดต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยเป็นรายวันเลยทีเดียวนะคะเพื่อพิจารณาราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลเป็นครั้งครั้งไปนะคะซึ่งหากพบว่าสถานการณ์เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีผลต่อราคาเนี่ยก็จะมีการประชุมพิจารณาเป็นรายครั้งค่ะซึ่งแน่นอนว่าแนวทางการดูแลนี้นะคะก็จะดำเนินการไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะหาข้อสรุปเรื่องของการแก้ไขปัญหาเสถียรภาพของกองทุนได้นะคะโดยขณะนี้เองนะคะทางสกนช.เนี่ยก็มีการหารือกับกระทรวงการคลังด้วยนะคะเรื่องของการต่ออายุลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล1 บาทต่อลิตรนะคะซึ่งแน่นอนว่าจะครบกำหนดอายุเนี่ยวันที่ 19 เมษายนนี้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีการมาคุยกันว่าเอ๊ะจะลดต่อไปไหมจะมีการหามาตรการอื่นมาช่วยไหมนะคะแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยมีการประสานกับสำนักงานงบประมาณนะคะเพื่อขอใช้งบกลางในการดูแลกองทุนน้ำมันทั้งในส่วนของดีเซลเองแล้วก็ LPG ด้วยรวมไปถึงค่าไฟฟ้าของกลุ่มเปราะบางที่3บาท99 สตางค์ต่อหน่วยด้วยนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ข้อสรุปจากทางกระทรวงการคลังนะคะตอนนี้นะคะก็ต้องดูแลตัวเองกันต่อไปนะคะในหลักการของการกำกับดูแลเนี่ยก็จะไม่มีการบังคับหรือว่าการควบคุมราคานะคะจะเห็นว่าจะมีบางค่ายน้ำมันเนี่ยที่สามารถปรับราคาน้ำมันดีเซลขึ้นเกิน 30 บาทต่อลิตรได้แล้วนะคะสามารถทำได้เลยเนาะแต่ว่าก็ยังมีบางปั๊มน้ำมันนะคะอย่างเช่น ทางกลุ่มปตท.เองนะคะทางกลุ่มบางจากเองแล้วก็ทางซัสโก้ด้วยนะคะที่ยังคงให้ความร่วมมือกับรัฐบาลนะคะในการตรึงราคาน้ำมันดีเซลเอาไว้ที่ 29 บาท 99 สตางค์ต่อลิตรนะคะก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะให้กับประชาชนนะคะว่าตัดสินใจเลือกน้ำมันกลุ่มไหนก็ลองไปดูเอานะคะมีหลายค่ายให้เราเลือกลองใช้ดูนะคะ ในขณะที่คุณวิศักดิ์วัฒนศัพท์นะคะผู้อำนวยการของทางสกนช.ก็มีการประกาศลงวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมานะบอกว่าให้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยปรับอัตราชดเชยน้ำมันดีเซลเพิ่มอีก 40 สตางค์ต่อลิตรนะคะเป็นการอุดหนุนอยู่ที่ 4 บาท 57 สตางค์ต่อลิตรแล้วค่ะ ไปดูกันที่ภาคเอกชนกันบ้างดีกว่านะคะก็จะได้ค่ามาจากเรื่องของสถานการณ์น้ำมันเนาะไปดูกันที่ทางบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือว่าปตท.สผ.ค่ะ โดยคุณมนตรีราวัณชัยกุลนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือว่าปตท.สผ.บอกว่าที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี 2567 นะคะก็มีการรับทราบแผนการดำเนินงานปีนี้ค่ะที่ตั้งเป้าปริมาณการขายปิโตรเลียมปีนี้นะคะโตขึ้นที่ 9% ค่ะมาอยู่ที่ 505,000 บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวันนะคะแล้วก็จะมีการรักษาต้นทุนการผลิตต่อหน่วยอยู่ที่ 28-29 เหรียญสหรัฐ ต่อบาร์เรลนะคะโดย มีกำลังการผลิตอยู่ที่ 800 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันนะคะ โดยปตท.สผ.บอกว่าคือเขาเนี่ยจะพยายามโฟกัสการลงทุนใน 4 พื้นที่หลักนะได้แก่ประเทศไทยของนี้ที่นี่เองนะคะแล้วก็โดยจะมีการเพิ่มปริมาณการผลิตปิโตรเลียมจากโครงการ G1/61 ให้มีกำลังการผลิตอยู่ที่ 800 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันนะคะซึ่งตอนนี้เองเนี่ยปตท.สผ.เนี่ยสามารถผลิตได้ตามเป้าแล้วนะตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะแล้วก็ต้องรักษาอัตราการผลิตเนี้ยให้ต่อเนื่องไปที่ 800 ล้านเนี่ยต่อเนื่องไปอีก 90 วันนะคะแล้วก็จะมีการเร่งรัดการผลิตจากโครงการอื่นๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น G2/61 นะคะโครงการ Artist นะคะโครงการ S1 โครงการ Contact 4 นะคะให้ผลิตก๊าซธรรมชาติได้อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ที่เมียนมาเองค่ะก็จะพยายามรักษากำลังการผลิตในแหล่งซอติก้าแล้วก็แหล่งยาดานาให้ผลิตได้อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะในขณะที่ประเทศมาเลเซียเองนะคะก็มีแผนจะเร่งพัฒนาโครงการให้ได้กำลังการผลิตปิโตรเลียมเพิ่มขึ้นค่ะมีโครงการอื่นๆด้วยนะคะอย่างเช่นโครงการโมซัมบิก Area 1นะอันนี้เตรียมกลับเข้าไปก่อสร้างโครงการได้ในช่วงต้นปีนี้ค่ะเพื่อให้สามารถผลิตก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า LNG ในเชิงพาณิชย์นะคะเป็นครั้งแรกในช่วงปี 2571 ซึ่งโครงการนี้มีสัญญาซื้อขาย LNG อยู่ที่ 13 ล้านตันค่ะเดี๋ยวขอพักไปคุยหน่อยนะคะสวัสดีคุณพิสารค่ะสวัสดีคุณยายสมจิตค่ะแหมวันนี้ก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะต้องถามนิดนึงว่าเอ๊ะสงกรานต์นี้จะไปเที่ยวไหนกันมาพูดคุยกันได้นะคะหยุดกี่วันไปเที่ยวไหนเผื่อจะเป็นทางเลือกให้กับดิฉันซึ่งตอนนี้เองเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนเลยยังไม่มีแผนนะคะก็คงอยู่ที่กรุงเทพมหานครอยู่นะคะ มาต่อกันที่พลังงานกันต่อเลยนะคะ ไปกันที่บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือว่า GC ค่ะ โดยคุณคงกระพันธ์อินทราแจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ GC ค่ะ บอกว่าทาง GC เนี่ยจะเดินหน้าองค์กรสู่ธุรกิจเติบโต ควบคู่การลดคาร์บอนนะคะ โดยตั้งเป้าเป็น Net Zero เนี่ยภายในปี 2050 นี้ค่ะ พร้อมกับมีการปรับ portfolio นะคะ มุ่งสู่ธุรกิจ High Value and Low Carbon มากขึ้นนะคะ โดยบริษัทเองเนี่ยก็มีเป้าหมายค่ะที่จะขับเคลื่อนองค์กร ภายใต้สมดุลระหว่างเศรษฐกิจ สังคม และก็สิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็มุ่งสู่องค์กรยั่งยืนด้วยนะคะ ที่คงความสามารถในการทำกำไรด้วยผลิตภัณฑ์แห่งอนาคต ที่สอดคล้องไปกับ megatrend ค่ะ เป็นการตอบสนองความต้องการนะคะ โดยจะยังคำนึงถึงสุขภาพสังคมเมือง รวมไปถึงเรื่องของดิจิทัลด้วย ซึ่งทาง GC เองเนี่ยจะพัฒนาให้สอดคล้องกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ โดยมีการวางกลยุทธ์ 3 Step Plus ด้วยกันนะคะ ก็ประกอบไปด้วย 1 ค่ะ Step Change นะคะ ยกระดับความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจค่ะ 2 Step Out นะคะ เป็นการแสวงหาโอกาสในการเติบโตใหม่ๆในต่างประเทศ เพื่อก้าวสู่ระดับโลกนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ธุรกิจ low carbon ด้วย ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยทาง GC เนี่ยเขาก็ร่วมมือกับ Allnex นะคะในการสร้าง Energy ร่วมกันนะ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความเชี่ยวชาญนะคะ ในด้านของการปฏิบัติการและก็นวัตกรรม ซึ่งจะขยายความร่วมมือในด้านอื่นๆ เพิ่มเติมด้วยนะคะ อย่างเช่น ความยั่งยืนในอนาคตนะคะ แล้วก็ 3 ค่ะ Step Up นะคะ เป็นการรักษาความเป็นผู้นำทางด้านความยั่งยืนระดับโลก ภายใต้กลยุทธ์ความยั่งยืนและการดำเนินงานด้าน เป็นการดำเนินการตามเป้าหมายนะคะ Net Zero ภายในปี 2050 ค่ะ เพื่อมุ่งสู่ธุรกิจ Low Carbon นั่นเองนะคะ รวมไปถึงการเปลี่ยนเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน และก็ความพร้อมสำหรับการเติบโตในอนาคตด้วยค่ะ นอกจากนี้เองนะคะ ทาง GC เนี่ยก็เตรียมปรับ portfolio มุ่งสู่ธุรกิจ High Value and Low Carbon นะคะ โดยในกลุ่มของ High Value เนี่ยก็จะเน้นไปที่กลุ่ม Specialty นะคะ and Performance Chemical ซึ่งมุ่งไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่ทนทานมากขึ้น เป็นการต่อยอดธุรกิจที่สร้างมูลค่าเพิ่มนะคะ เป็นการเพิ่มอัตราผลตอบแทนกำไรที่ดี วัตถุที่ปลอดภัยมากขึ้นนะคะ รวมไปถึงวัสดุเรื่องของการลดคาร์บอนด้วยนะคะ เป็นการลดการใช้ทรัพยากร ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ รวมไปถึง Zero Carbon Footprint ด้วยนะคะ ในขณะที่ธุรกิจของ Bio-Based นะคะ ก็ยังช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตรนะ มีสินค้าที่ย่อยสลายได้มากขึ้น ลดปริมาณขยะพลาสติก มีผลิตภัณฑ์ทางเลือก carbon footprint ต่ำที่สุดนะคะ แล้วก็ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยนะคะ เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับพลาสติกใช้แล้ว เป็นการสร้างงานสร้างรายได้ รวมไปถึงประชาชนทั่วไปเนี่ยก็จะมีส่วนร่วมมากขึ้นด้วยนะคะ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งบริษัทนะคะนั่นคือบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนค่ะโดยคุณธรรมรัตน์ประยูรสุขนะคะรองกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มธุรกิจโรงกลั่นและการค้าน้ำมันของทางบางจากนะคะบอกว่าทางบางจากค่ะได้ร่วมกับซูมิโตโมคอร์ปอเรชั่นนะคะกลุ่มธุรกิจด้านเคมีจากประเทศญี่ปุ่นค่ะลงนามกรอบข้อตกลงความร่วมมือนะคะในการจัดหาน้ำมันปรุงอาหารใช้แล้วแล้วก็การจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานเชิงพาณิชย์ด้วยนะคะเพื่อเป็นการสร้างห่วงโซ่อุปทานการนำน้ำมันปรุงอาหารที่ใช้แล้วเนี่ยมาสู่กระบวนการผลิตแล้วก็จำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานอย่างยั่งยืนนะคะที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะคะซึ่งก่อนหน้านี้บางจากเนี่ยก็ได้มีการก่อสร้างหน่วยผลิตแล้วก็จำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานอย่างยั่งยืนหรือว่า SAF นะคะในประเทศไทยขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะจากน้ำมันพืชที่เราใช้แล้วเนี่ยน้ำมันพืชที่เราใช้ปรุงอาหารเนี่ยนะคะทอดไข่ทำกับข้าวต่างๆหรือว่าทอดอาหารทอดไก่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เอามาใช้นะคะก็ทำได้แล้วที่โรงกลั่นน้ำมันบางจากพระโขนงนะคะโดยมีกำลังการผลิตเนี่ยประมาณ1ล้านลิตรต่อวันนะคะต่อไปน้ำมันพืชที่เราใช้แล้วก็ไม่ต้องทิ้งผ่านท่อแล้วนะคะสามารถเก็บแล้วก็เอามาจำหน่ายให้กับบางจากได้นะคะสำหรับประชาชนทั่วไปอย่างเราก็ เอาไปจำหน่ายคืนที่ได้ที่ปั๊มบางจากเลยนะคะ ไปต่อกันที่ทางบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนค่ะหรือว่า Gulf นะคะ โดยคุณสารัตน์รัตน วดีนะคะรองประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของทาง Gulf Energy Development นะคะบอกว่าทางบริษัทนะคะเดินหน้าขยายการลงทุนทั้งในประเทศไทยเองแล้วก็อย่างต่างประเทศเนี่ยต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะโดยมีการศึกษาการลงทุนทั้งในตะวันออกกลางเพิ่มเติมจากปัจจุบันด้วยนะคะปัจจุบันเนี่ยเขามีการลงทุนในธุรกิจไฟฟ้าในโอมานแล้วก็มีการลงทุนในเวียดนามเยอรมนีสหรัฐแล้วก็อังกฤษนะคะนอกจากนี้เองนะคะทาง Gulf เนี่ยก็ยังได้ลงทุนในธุรกิจอื่นๆด้วยนะอย่างเช่นการสร้าง Data Center นะคะร่วมกับ AIS แล้วก็สิงเทลนะคะก็คาดว่าน่าจะเปิดดำเนินการได้ปี 2568 ซึ่งมองว่าธุรกิจนี้มีโอกาสที่จะขยายตัวได้อีกมากเลยทีเดียวเพราะว่ายังคงมีความต้องการในการเก็บข้อมูลมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็การเข้าไปถือหุ้นของทางไทยคมนะคะก็ ปีนี้คุณสรัตน์มองว่าน่าจะมีกำไร 400-500 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นดีมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะเพราะว่าการเมืองไทยเราเนี่ยเริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้นแล้วนะคะในขณะที่คุณยุพาพินวังวิวัฒน์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงินของ Gulf นะคะบอกว่าเมื่อวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะทางบริษัท Gulf PD จำกัดนะคะซึ่งเป็นบริษัทย่อยเป็นผู้ดำเนินโครงการโรงไฟฟ้า Gulf PD นะคะก็ได้เปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์หน่วยที่ 3 กำลังการผลิตติดตั้งเนี่ย662 เมกะวัตต์เรียบร้อยแล้วนะคะโดยได้จ่ายไฟฟ้าเข้าระบบของกฟผ.เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะโดยโครงการ GPD เนี่ยเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมที่ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงมีกำลังการผลิตติดตั้งรวมอยู่ที่ 2,650 เมกะวัตต์ค่ะ ก็จะแบ่งเป็น 4 หน่วยผลิตด้วยกันนะคะ หน่วยละ 662.5 เมกะวัตต์ค่ะ อันนี้ตั้งอยู่ที่สวนอุตสาหกรรมโรจนะปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ แล้วก็มีสัญญาซื้อขายไฟฟ้ากับกฟผ.เนี่ย 25 ปีค่ะ โดยหน่วยผลิตที่ 1 และก็ 2 เนี่ยได้มีการเดินเครื่องเชิงพาณิชย์ไปแล้ว เมื่อวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมา แล้วก็วันที่ 1 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาด้วยนะคะ แต่ว่าหน่วยผลิตที่ 4 เนี่ยมีกำหนดเดินเครื่องเชิงพาณิชย์ในเดือนตุลาคมปีนี้นะคะ ก็ตั้งเป้าว่าปีนี้เองเนี่ยจะมีรายได้เติบโตเนี่ยประมาณ 30% จากปีก่อนเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ารับรู้รายได้จากโครงการโรงไฟฟ้าที่มีการเดินเครื่องเชิงพาณิชย์แล้วนะคะ เต็มปีเลยนะ แล้วก็จะมีเครื่องที่เตรียมเดินเครื่องเชิงพาณิชย์อีกนะคะ ก็จะมีโครงการโรงไฟฟ้าก๊าซ GPD หน่วยที่ 3 และก็ 4 กำลังการผลิตไฟฟ้ารวมอยู่ที่ 1,325 เมกะวัตต์นะคะ ที่มีกำหนดเดินเครื่องเชิงพาณิชย์ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา แล้วก็ตุลาคมปีนี้ด้วยนะคะ ก็นอกจากนี้เองนะคะ ก็ยังมีโครงการโรงไฟฟ้าก๊าซหินกองด้วยนะคะ หน่วยที่ 1 กำลังการผลิตไฟฟ้าอีก 770 เมกะวัตต์นะคะ อันนี้ก็เดินเครื่องไปแล้วเนาะวันที่เดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ นอกจากนี้เองค่ะ ก็ยังมีโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคานะคะ ก็จะมีการทยอยเดินเครื่องเชิงพาณิชย์อีก 120 เมกะวัตต์นะคะ มีโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดินหรือว่าโซลาร์ฟาร์มเนาะอันนี้ แล้วก็มีโครงการพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดิน ร่วมกับระบบกักเก็บพลังงานด้วยนะคะ ภายในประเทศเนี้ยจะมีแผนค่อยๆทยอยเดินเครื่องเชิงพาณิชย์อีก 5 โครงการนะคะ ในช่วงปลายปีนี้กำลังการผลิตติดตั้งรวมอยู่ที่ 532 เมกะวัตต์ค่ะ มาดูอีกหนึ่งธุรกิจของทาง Gulf นะคะ นั่นก็คือธุรกิจ Gulf Binance นะคะ ในปีนี้ก็มีการตั้งเป้าว่าจะมีส่วนแบ่งการตลาดคริปโตนะคะ ประมาณ 30-40% เลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า Gulf เนี่ยเขาบอกว่าเขามีจุดแข็งจากการใช้เทคโนโลยีจาก Binance ที่มีศักยภาพ แล้วก็มีความปลอดภัยสูงนะคะ ในเรื่องของเงินนะคะ รวมไปถึงสภาพคล่องต่างๆ ด้วยทำให้มั่นใจได้ค่ะ ว่าการซื้อขายเนี่ยจะไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็จากจำนวนเหรียญดิจิทัลที่มีจำนวนมากขึ้น แล้วก็ยังมีค่าธรรมเนียมที่ต่ำกว่าคู่แข่งด้วยนะคะ ก็เป็นอะไรที่ต้องศึกษาการลงทุนเนาะในส่วนของธุรกิจคริปโตนะคะ แล้วก็ธุรกิจ ปีนี้เองนะคะ ทาง Gulf เนี่ยก็มีการตั้งเป้านะคะ ว่าจะออกหุ้นกู้รวมอยู่ที่ 30,000 ถึง 35,000 ล้านบาทด้วยนะคะ เพื่อใช้รีไฟแนนซ์หุ้นกู้ชุดเดิมที่ 15,000 ล้านบาทค่ะ และที่เหลือเนี่ยก็จะใช้ไปในการเรื่องของการขยายการลงทุนต่างๆของทาง Gulf นะคะ โดยที่ผ่านมาทางบริษัทเนี่ยได้มีการออกหุ้นกู้ไม่ได้สิทธิ์และไม่มีประกันรวมกันที่ 20,000 ล้านบาทแล้วนะคะ โดยเสนอขายให้แก่ผู้ลงทุนสถาบันและผู้ลงทุนรายใหญ่นะคะ เมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งต้องบอกว่าได้รับความสนใจจากนักลงทุนทั้งสถาบันและก็ผู้ลงทุนรายใหญ่นะคะ มากถึง 3.10 เท่าของจำนวนที่ประสงค์เสนอขายเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทนะคะที่ค่อนข้างจะมีความแข็งแกร่งทางด้านการเงินนะแล้วก็มีการขยายการลงทุนอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวก็ ค่อนข้างจะเป็นที่ได้รับความสนใจเนาะจากนักลงทุนแล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วยนะคะ นั่นก็เป็นเรื่องราวพลังงานที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้อ่านข่าวคนเดียวค่ะ สวัสดีนะคะ แต่ว่าเวลาหมดลงแล้วนะคะ ก่อนจะจากกันไปค่ะ อย่าลืมติดตามกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ thainews-online.com นะคะ เว็บไซต์ energytimeonline.com นะคะ และนอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมีโซเชียลมีเดียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บทาง Facebook Fanpage นะคะ YouTube Channel Instagram Podcast TikTok แล้วก็ Twitter ด้วยนะคะแหมเกือบลืมนะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไปปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยงลดชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเราเราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกันบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือเอ็กโกกรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน